ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นจัดชุดการแสดงระบำตำนานบ้านแหลมหินค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องนเรศดำริสำนักงานเทศบาลนครหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้าน เทศบาลนครหัวหิน โดยนางทิพวรรณสุทัศน์ ประธานศูนย์ พร้อมด้วยเครือข่ายชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี โดยนางประเสริฐศรีจอกระจายประธานชมรม และชมรมนาฏศิลป์คนดีศรีชะอำโดยนางกุลนิพัฒน์กุลนิรันดรชัย ประธานชมรม พร้อมด้วยนายดาบตำรวจเรืองเดชชัยสิงห์ ประธานชุมชนเขาน้อยและคณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการศูนย์ เข้าพบนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหัวหิน เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับนายกเทศมนตรีนครหัวหินคนแรก รวมถึงรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนครหัวหิน ด้วยการมอบช่อดอกไม้และของที่ระลึกเข้าแสดงความยินดี จากนั้นศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านเทศบาลนครหัวหิน พร้อมเครือข่ายนางรำจิตอาสา ได้จัดชุดการแสดงฟ้อนรำระบำตำนานบ้านแหลมหิน ส่งมอบเป็นพลังในการทำงานกับนายกเทศมนตรีนครหัวหินและคณะ รวมทั้งข้าราชการพนักงานลูกจ้างในการบริหารงานของนายกเทศมนตรีนครหัวหิน ทั้งนี้ชุดการแสดงระบำตำนานบ้านแหลมหิน ที่เป็นการประพันธ์คำร้องโดยอาจารย์โสพลเปียสนิท อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล และการออกแบบท่ารำโดยศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้าน เทศบาลนครหัวหิน ที่ได้ทำการออกแบบท่ารำและทำการฝึกซ้อมมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน โดยมีนางรำจิตอาสาจำนวน ยี่สิบห้า คน ที่สละเวลาอันมีค่า ทำการฝึกซ้อมเพื่อให้ชุดการแสดงนี้ออกมาอย่างสวยงามอ่อนช้อยตามเนื้อหาของบทเพลง ส่งมอบให้กับเทศบาลนครหัวหิน และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับอำเภอหัวหิน ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านเทศบาลนครหัวหิน พร้อมนางรำจิตอาสาได้ขอใช้สถานที่บริเวณสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่จากนายสถานีรถไฟหัวหิน ในการนำชุดการแสดงระบำตำนานบ้านแหลมหิน จัดทำคลิปวิดีโอส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านศิลปวัฒนธรรม ที่ออกมาในชุดการแสดงที่เนื้อหาของเพลงได้เล่าขานความเป็นมาของหัวหิน สู่ความเป็นเทศบาลนครหัวหินจวบจนปัจจุบัน